เมื่อเรามีรายได้เกิน 100 ดอลลาร์แล้วนะคะ เขาก็จะมีปุ่มนี้กระเด้งขึ้นมาให้เราได้มากรอกไปที่ การชำระเงินนะคะ เขาจะจ่ายเงินให้เราเนี่ย เราก็เข้าไปกดตามขั้นตอนของเขา เขาก็จะกระเด้งขึ้นมาให้ทีละขั้นตอนเนี่ยนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญคือขั้นตอนนี้ให้เรามากรอกเนี่ยนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่รับเงินและคงผ่านมาแล้ว แล้วก็กดบันทึกเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องใจความสำคัญเลย ถ้ากดปุ่มบันทึกเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้น เดือนต่อๆไปก็ไม่ต้องมาบันทึกอีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าทุกอย่างเรียบร้อยไปโดยปริยายแล้วสมบูรณ์ค่ะ วันนี้คงต้องคุยกันเรื่องใครเกิดปัญหาแบบนี้ไหมคะ เราทำ YouTube มาพอสมควร 2 ปีกว่าๆ 2 ปีกับ 5 เดือนเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับรายได้แล้ว ได้พินมาตั้งแต่เดือนพฤษภากลางเดือนพฤษภา แล้วก็สะสมรายได้มาตอนนี้ก็ได้ครบ 100 ดอลลาร์ไปแล้ว ครบ100กว่านะคะ เมื่อเดือนที่แล้วก็ได้ไป 170 กว่าดอลลาร์ เกือบ 180 ดอลลาร์ ก็กรอกข้อมูลไม่ได้บัญชีธนาคารหมายเลขอะไรต่างๆ ก็กรอกไม่ได้นะคะ <coughs> โอ้ขออภัยเป็นหวัดซะแล้ว ไม่สบายแต่นี่ว่ามาลุ้นกันนะคะ ก็เลยเล่าสู่กันฟัง ว่าใครทำเป็นเหมือนกันไหม มีใครเป็นเหมือนแบบนี้ไหมนะคะ ไปถามท่านผู้รู้เขาก็บอกว่าระบบ YouTube ขัดข้องไม่ใช่ระบบของเรานะ เป็นระบบของ YouTube เขาขัดข้องนะคะ เราก็รอมาเนี่ย เข้าเดือนที่ 3 แล้วนะ เพราะว่าเริ่มกรอกตั้งแต่ได้100 100 นิดๆนะคะ 101 ดอลลาร์เราก็ไปเขามีช่องให้กรอกเราก็เข้าไปกรอกจนกระทั่งเกือบได้ 200 ดอลลาร์ก็ไปกรอกอีกก็คือเดือนที่แล้ว ตั้งแต่วันที่ประมาณ 6 7 8 9 อะไรเนี่ยนะ เพราะเขาบอกเขาจะเริ่มใช้วันที่ 6 เนี่ยนะคะ แล้วก็ให้เราไปกรอกแล้วก็จะได้รับเงิน ทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์วันที่ประมาณ 13 แล้วเราก็จะไปได้รับเงินวันที่ประมาณ 23ถึง25 ประมาณเนี้ยเราก็กรอกไปผ่านไปจนทั้งเลย 25 ไปแล้วก็ยังกดเพจบันทึกไม่ได้นะ บันทึกคือสีฟ้าเนี่ยมันก็อยู่อย่างนั้นแหละมันก็เป็นบันทึกเดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะ พอมาเข้าเดือนนี้มันก็ได้ 200 กว่าดอลลาร์ไปแล้ว ในระยะเวลาเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็ทำเงินไปได้เรื่อยๆ เพราะเราทำ ลงคลิปทุกวันนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังอย่างเนี้ย พอมาณตอนเนี้ยเขาก็มีเป็นเมลมาให้อีกคุณรีบกรอกนะ ก็เป็นเตือนเรา คือเขาก็ทำหน้าที่เตือนเรา เราก็นึกว่าเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบแล้วเข้าไปก็ยังเหมือนเดิม ลองทุกวันวันละ2รอบก็เข้าไปก็ไม่เหมือนเดิม เราก็เลยลองเปลี่ยนธนาคารดูบ้างนะคะ จากธนาคารแรกใช้ธนาคารกรุงเทพ อันนี้เราก็เลยเปลี่ยนมา เอ๊ะหรือว่า ธนาคารกรุงเทพคนใช้เยอะจะมีปัญหาเราก็เลยลองมาใช้ธนาคารกรุงไทย ก็ลองดูเนี่ย2 อาทิตย์แล้วนะคะตั้งแต่ที่เขาเปิดให้ก็ไม่สำเร็จจนมาว่าณวันเนี้ย <laughs> เกือบจะถึง deadline ที่เขาจะปิดบัญชีและสงสัย ทำใจไว้เลยว่าคงเดือนนี้ก็คงไม่ได้นะคะก็สะสมไปเรื่อยๆ <laughs> สงสัยจะได้สะสมไปจนถึง 5,000 ดอลลาร์มั้งนะคะใครมีปัญหาแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะว่าเรากรอก ทุกขั้นตอนตามกติกาหมดนะระดับนี้คงอ่านหนังสือไม่ผิดไม่พลาดนะคะเพราะทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยกรอกข้อมูลอย่างนี้ขนาดภาษียากกว่านี้เรายังกรอกได้กรอกผ่านมาหมดพินเพลินก็รอมาก็กรอกผ่านมาหมดนะคะพอมาถึงตอนนี้ <laughs> กลายเป็นว่ากดเพสกดบันทึกอะไรเนี่ยเราก็แก้ทั้งตัวใหญ่ชื่อเราจะต้องเป็นตัวใหญ่ไหมไอตัวเล็กตัว double ตัวชื่อแรกตัวต้นต้องเป็น double ใช่ไหมคะ capital และชื่อตัวอักษรต่อไปเป็นตัวเล็กและนามสกุลก็เป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กเราก็ไปเห็นจากตัวอย่างของเขาก็ไม่ได้เราก็เลยลองเปลี่ยนใหม่เป็นตัวใหญ่หมดเลยทั้งบัญชีธนาคารทั้งชื่อธนาคารก็ไม่ได้ก็ลองมาหมดทุกรูปแบบ <laughs> ตามสติปัญญาที่เรียนจบมามากมายเนี่ยนะคะจะบอกว่าถ้าเราจบป.4 แล้วทำไม่ถูกก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสงสัยจะเป็นโจ๊กใส่ไข่ยามสายๆอย่างเงี้ยทานแก้หวัดดีนะคะก็ใครมี คอมเมนต์เข้ามาแนะนำนะคะก็ยินดีเลยรับฟังนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อเดี๋ยวจะแปะให้ชมนะคะว่าขั้นตอนที่เราทำตามกติกาเขาทุกอย่างเนี่ยเป็นยังไงเราผิดพลาดยังไงเพราะก็ดูแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะคะอะไรต่างๆเนี่ยมันสุดท้ายมันก็คงต้องกลับไปที่ว่าระบบ YouTube ขัดข้อง <laughs> ก็ต้องโยนไปอย่างเงี้ยถ้าเผื่อ เจ้าหน้าที่ YouTube เข้ามาตรวจสอบคลิปนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์เฉลย แล้วก็แนะแนวทางแก้ไขได้เลยนะคะเพราะว่าจนปัญญานะคะ มาทำคลิปนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเผื่อใครมี แนวทางก็เข้ามาคอมเมนต์บอกหรือว่าถ้าไม่มีใครคอมเมนต์หรือเจ้าหน้าที่ YouTube ก็ไม่ดูเราก็คงปล่อยไปเลยเรื่อยๆนะคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเป็นรถไฟหวานเย็นหรือก็แล้วกันนะคะก็โอเคพูดคุยกันสบายสบายอย่างเงี้ยเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวจะแปะ ตอนท้ายให้ชมนะคะว่าขั้นตอนที่เราทำลงไปทุกอย่างเนี่ย ถูกต้องหมดไม่มีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะคะถ้าใครมีความเห็นอื่นใดที่แปลกไปจะแนะนำก็เชิญนะคะยินดีรับฟังค่ะขอบคุณมากๆนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆที่มีปัญหาเดียวกันก็ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูเข้ามาชมได้เพราะคิดว่า ในโลกอันกว้างใหญ่คนทำ YouTube เยอะแยะคงจะมีเหมือนกันที่ประสบปัญหาเดียวกันอย่างนี้ ทั้งก่อนหน้าและหรือว่ากำลังเป็นเหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้ก็ทำคลิปเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปให้ชมนะคะว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างเราทำถูกต้องไหม ถ้าเผื่อผิดเพื่อนเพื่อนก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ
นี่นะคะ นี่ทำตามขั้นตอนของเขา เราก็ทำทุกอย่างนี่ แล้วก็กดนี่นะ แล้วก็เข้ามานี่นะคะ หน้านี่ นะคะ แล้วเราก็กดไปที่หน้านี่ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่นะ แล้วเราก็มานี่นะคะ ก็เป็นของเดือนที่แล้วก็ยังไม่ได้เหมือนกัน แล้วเราก็เข้ามากรอกนี่นะคะ กดตรงนี้เห็นไหม นะคะ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เข้าไปกรอกเลยนะคะ เนี่ย พอกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ เพจบันทึกเห็นไหมคะ ก็ไม่ได้ เป็นเพราะอะไร
ใครเจอปัญหาแบบเดียวกันไหมคะ หรือว่าใครสามารถที่จะตอบได้ช่วยเหลือได้ ก็ตอบให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ